เมื่อเข้าสู่แอปพลิเคชัน ทางแอปจะให้ผู้ใช้ทำการเข้าสู่ระบบ หากผู้ใช้ไม่เคยมีบัญชีมาก่อน จะต้องทำการสมัคร และหลังจากกรอกรายละเอียดข้อมูลครบแล้ว ให้กดลงทะเบียน เพื่อทำการสมัครสมาชิกใหม่ และถ้าหากผู้ใช้ลืมรหัสผ่าน สามารถกรอกเบอร์โทรศัพท์หรืออีเมล เพื่อรับ โอ ที พี และทำการเปลี่ยนรหัสผ่านได้ หลังจากนั้นเมื่อเข้าสู่ระบบแล้วจะมีฟังก์ชันให้ผู้ใช้เลือกใช้มากมาย เริ่มต้นที่ฟังก์ชันถังขยะใกล้ฉัน ผู้ใช้สามารถดูได้ว่าตำแหน่งของถังขยะที่อยู่ใกล้ผู้ใช้มากที่สุดอยู่ที่ไหน มีระยะห่างจากผู้ใช้เท่าไหร่ ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการไปถึง และเป็นถังขยะประเภทอะไร และภายในฟังก์ชันนี้จะมีแผนที่สำหรับแสดงตำแหน่งที่อยู่ของถังขยะ เพื่อให้ผู้ใช้สามารถเดินทางไปได้อย่างสะดวกมากขึ้น และมีบอร์ดประชาสัมพันธ์เพื่อให้ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับขยะให้ผู้ใช้ได้ทราบ มีการดูฟีดเพื่อให้ผู้ใช้ได้ทราบข่าวสารจากทางแอปพลิเคชัน และมีฟังก์ชันถ่ายรูปขยะ เพื่อดูขั้นตอนการทิ้งของขยะประเภทนั้นๆ สามารถทิ้งได้โดยวิธีไหน และต้องทิ้งลงในถังขยะสีไหน และเมื่อผู้ใช้ทำการกดที่สัญลักษณ์ลำโพง แอปจะมีฟังก์ชันในการอ่านข้อมูลในหน้านั้นๆ
ตอนการทิ้งขยะ หากมีน้ำเทน้ำออกจากขวดจากนั้น บีบหรือเหยียบขวดน้ำให้มีขนาดเล็กลงเพื่อลดพื้นที่ขยะ และทิ้งลงในถังขยะรีไซเคิล ประเภทของถังขยะสำหรับทิ้ง ถังขยะรีไซเคิล
หรือขยะชิ้นนั้นสามารถนำไปรีไซเคิลได้หรือไม่ ถ้าได้สามารถนำไปรีไซเคิลเป็นอะไรได้บ้าง และสามารถดูได้ว่าขยะที่เราทำการถ่ายรูปคืออะไร เป็นขยะประเภทไหน พร้อมทั้งบอกรายละเอียดต่างๆของขยะชิ้นนั้น นอกจากนี้ผู้ใช้ยังสามารถนำเข้ารูปภาพในแกลเลอรี่ มาทำการสแกนว่าขยะชิ้นนั้นเป็นขยะประเภทไหน สามารถทิ้งได้อย่างไรอีกด้วย หากเป็นขยะติดเชื้อหรือขยะอันตราย ผู้ใช้ที่ไม่สามารถหรือไม่สะดวกที่จะนำไปทิ้งเอง ทางแอปจะมีข้อมูลการติดต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อทำการรับขยะนั้นไปกำจัดให้ และภายในแอปจะมีฟังก์ชันเกม โดยถ้าผู้ใช้ยอมรับเงื่อนไขของเกม ภายในเกมจะเป็นเกมแนว Simulation จำลองการสร้างเมือง โดยสามารถซื้อไอเทมในเกมได้โดยใช้ G-Coin ซึ่งเป็นแต้มที่ได้รับเมื่อทำการถ่ายรูปขยะ และยังสามารถแชร์เมืองของตนเองไปยังแพลตฟอร์มอื่น ๆ เพื่อให้เพื่อนเห็นได้อีกด้วย และผู้ใช้ยังสามารถแก้ไขข้อมูลต่างๆ ของตัวเองได้ เช่น รูปโปรไฟล์ ชื่อผู้ใช้ อีเมล และเบอร์โทรได้ในหน้าตั้งค่า นอกจากนี้ยังสามารถเปลี่ยนภาษา โดยจะมีภาษาไทยและภาษาอังกฤษ และสามารถตั้งค่าการเข้าถึงตำแหน่งของผู้ใช้ได้อีกด้วย และภายในแอปยังมีฟังก์ชันดูย้อนหลัง คือฟังก์ชันที่ผู้ใช้สามารถเข้าไปดูประวัติการถ่ายรูปขยะของตนเองได้ จะมีรายละเอียดแสดงว่าเป็นขยะอะไร ขยะประเภทไหน ถ่ายเมื่อวันที่เท่าไหร่ ได้กี่ G-Coin และต้องทิ้งลงในถังขยะสีไหน นอกจากนี้ทางแอปยังมีศูนย์ช่วยเหลือ หากผู้ใช้พบเจอปัญหาที่เหมือนๆกัน ทางแอปจะรวบรวมเป็นคำถามยอดฮิต หรือหากผู้ใช้พบปัญหาอื่นๆ สามารถพิมพ์ข้อความทางแชทกับแอปได้โดยตรง หากผู้ใช้ออกจากระบบ จะไปยังหน้าเข้าสู่ระบบใหม่